สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมายำหมูสับใส่หนังหมูนะคะ ยำหมูสับใส่หนังหมูนะคะ เอก็ได้ลวกแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีหมูชิ้นด้วยค่ะ ก็เครื่องก็จะมีมะนาว อันนี้อันนี้ผักชีที่สวนเราเองนะคะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อต้นหอมดองที่เอดองไว้นะคะ เอก็จะเอามาใส่เป็นน้ำยำในนี้ด้วยนะคะ อย่างอื่นเลย เอจะใส่พริกผง เอจะไม่ใส่ เอจะไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ เพราะเอไม่ชอบ เอจะทำเป็นยำ เอไม่ได้ทำลาบนะคะ ก็เอจะใส่น้ำตาล น้ำตาลนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ลองใส่ดูก่อนสักห้าช้อนนะคะ อืม วันนี้ทำงานบ้านทั้งวัน ใส่ชูรสไปสักหนึ่งช้อนชาแล้วกันนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะก่อน แล้วที่ขาดไม่ได้คือเอ่อน้ำสารพัด น้ำสารพัดนึก น้ำยำค่ะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำกระเทียมดองเรานี่แหละค่ะ ยำ ใส่ยำลงไป ใส่เป็นเปรี้ยวอ่ะ ใส่แทนมะนาวได้นะคะ แล้วก็คน คนเขาก่อนค่ะ ค่ะ ก็คนเสร็จ ชิมดูก่อนนะคะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่เปรี้ยวเราก็ใส่น้ำยำเข้าไปอีกได้ค่ะ อย่างอื่นได้หมดแล้วค่ะ ก็แต่เอจะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ ตัดไม่อยากใช้น้ำปลาเยอะค่ะ เนาะ ก็เอจะใส่น้ำยำ น้ำค่ะ น้ำ น้ำกระเทียมดองที่เอดองเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้เขาเปรี้ยวนะคะ ก็ดูอีกทีนึง แล้วทีนี้ก็ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ พริก ต้นหอม ผักชี ผักชีในสวนน่ะนะคะ ในสวนของเราเอง ผักชีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยทีนี้ ค่ะแล้วทีนี้เรามาชิมกันนะคะ ชิมน้ำได้รสชาติยัง ได้แล้วค่ะเปรี้ยว หวาน นิดหน่อย แค่นี้ก็ได้เมนูง่ายๆสไตล์ครัว ออลแลนด์แล้วค่ะ บางคนถ้าชอบเอ่อ เอ่อ บางคนนะคะถ้าชอบเอ่อข้าวคั่วก็ใส่นะคะแต่เอไม่ชอบเอก็ไม่ใส่เพราะว่าเอจะทำยำเอไม่ได้ทำลาบ ถ้าเขาทำลาบนี่เขาจะใส่กันเนาะ แต่เอทำยำ เนี่ยค่ะตักใส่ลงไปเลย ชอบหนังก็เอาหนัง ชอบเนื้อก็ใส่เนื้อ นะคะ เอจะชอบหนังเอก็จะตักหนังใส่ เนี่ยผักชีบ้านเราเอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาโชว์ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำหมูสับใส่หนังหมู โดยครัว ออลแลนด์ค่ะเดี๋ยวเอจะชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ ง่ายๆนะคะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ sorry ขอบคุณค่ะ